ก็ขอสวัสดีผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องเกษตรไทยบ้านนะครับ วันนี้เกษตรไทยบ้านนะครับ ก็จะพาผู้ชมทุกท่านนะครับ มาทำกิจกรรมในสวนสุขใจนะครับ เป็นกิจกรรมการปลูกต้นไม้ชนิดหนึ่งนะครับ ที่น่าสนใจที่อยากจะแนะนำ ให้ท่านผู้ชมได้หามาปลูกนะครับ ก่อนการรับชมก็ขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับ ในการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเรา เดี๋ยวจะพามาชมกันเลยนะครับ สำหรับต้นไม้ที่จะแนะนำ ให้ผู้ชม มาดูวิธีการปลูกในวันนี้นะครับ ก็เป็นต้นไม้ ตระกูลตะบองเพชรนะครับ ตระกูลตะบองเพชรนะครับ ตระกูลชวนชมนะครับ หรือว่า ชวนชมหนามนะครับ หรือจะเรียกว่าชวนชมหนามก็ได้นะครับ ซึ่ง ภาษาอังกฤษนะครับ ต้นนี้ก็มีชื่อเรียกว่าต้น พาชีโพเดียมนะครับ สำหรับพาชีโพเดียมที่ เราจะ พาท่านผู้ชมไปปลูกในวันนี้นะครับ ก็มีอยู่ทั้งหมด 2 สายพันธุ์นะครับ ความจริงที่สวนของเรานะครับ ก็ เอามาปลูกประมาณ 3-4 สายพันธุ์นะครับ แต่ ต้นที่สามารถนำมาปลูกนะครับ เป็นขนาดที่โตสามารถนำมาปลูกมี 2 สายพันธุ์นะครับ สายพันธุ์แรกนะครับก็คือ พาชีโพเดียม ลาเมเรียนะครับ แล้วก็สายพันธุ์ที่ 2 ก็คือพาชีโพเดียม กายี่นะฮะ อาจจะออกเสียงไม่ถูกนะครับ ถ้าท่านใดมีความรู้ เรื่องต้นไม้พวกนี้ก็ แนะนำมาได้นะครับ ผมจะเรียกว่าพันธุ์ พาชีโพเดียม ลาเมเรียกับกายี่ก็แล้วกันนะครับ ซึ่ง2สายพันธุ์นี้ก็เป็น พาชีโพเดียมนะครับ ของมาดากัสการ์นะครับ ซึ่งต้นพาชีโพเดียมนะครับ ลักษณะลำต้นก็จะคล้ายๆกับต้น ปาล์มขวดนะครับ เป็นต้นลักษณะเหมือนปาล์มขวดนะครับ มีลักษณะเหมือนขวด นะครับ ตรงยอดปลายก็จะแตกกิ่งก้านสาขา สำหรับพาชีโพเดียมที่เกิดในเขตแล้งนะครับ ก็ จะ แตกกิ่งน้อยนะครับ แต่ถ้านำมาปลูกในเมืองไทยของเรา ซึ่งมีลักษณะที่ ฝนตกชุก ชื้นกว่านะครับ ก็อาจจะมีการ แตก กิ่งก้านสาขาออกไปเยอะกว่านะครับ ซึ่ง ก็แล้วแต่ความชอบนะครับ ถ้าเกิดว่าเราชอบกิ่งน้อยก็สามารถที่จะตัดแต่ง ได้ ลักษณะดอกของพาชีโพเดียมก็จะคล้ายๆกับดอกลีลาวดีนะครับ หรือว่าดอก จำปานะฮะ ถ้า ภาษาดั้งเดิมก็เรียกว่าดอกลั่นทมนะครับ พาชีโพเดียมนะครับเป็น พืชอีกชนิดหนึ่งนะครับที่เหมาะสำหรับการนำมาปลูกตกแต่งประดับ เพราะว่ามีลักษณะลำต้นที่ สวยงามดูแปลกตานะครับ และก็ไม่ค่อย จะพบเห็น ในเมืองไทยของเรา เพราะว่ายังปลูกไม่แพร่หลาย สำหรับต้นพาชีโพเดียม ที่เรานำมาปลูกนะครับ พันธุ์ลาเมเลีย ในวันนี้ก็จะ เป็นลักษณะต้นที่เห็นตามรูปก็คือ ต้นสูงๆ แล้วก็ มีใบยาวๆนะครับ ใบสีเขียวยาวๆ เพราะว่า เราตั้งไว้ในบริเวณร่ม ก็เลยทำให้พาชีโพเดียมของเรานี่ค่อนข้างที่จะ ออก แนวสูงๆนะครับ เพราะว่าเป็นพืชที่ชอบแดด ชอบที่โล่งแจ้งนะครับ เขาก็จะมีลักษณะลำต้นที่ยืดขึ้นไป แล้วก็แตกใบเยอะเป็นพิเศษนะครับ เพื่อ หาแสงแดดเพื่อการคายน้ำในภูมิประเทศที่มีความชื้นเยอะ นะครับ ถ้าเราปลูกในที่แดดจัดนะครับลำต้นของเขาก็จะ อวบขึ้นนะครับ เพื่อปรับตัวในการเก็บกักน้ำ อีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับก็คือกายี่นะครับ พาชีโพเดียมกายี่ที่เห็นในภาพนะครับ ก็มีอยู่2กระถางนะครับ เป็นลักษณะต้นอวบๆแล้วก็ออกสีขาวๆหนามค่อนข้างถี่นะครับ แล้วก็หนามเยอะกว่าพันธุ์ลาเมเลียนะครับสำหรับพันธุ์กายี่ ก็สวยไปอีกแบบนะครับ ก็แล้วแต่ความชอบนะครับ สำหรับการปลูกในวันนี้นะครับ ต้นกล้าที่เราใช้เป็นต้นกล้าที่เราเลี้ยงไว้อายุประมาณ 1-2 ปีนะครับ ถึงเลี้ยงได้ขนาดนี้นะครับ แต่ บริเวณเรือนเพาะชำของเราค่อนข้างที่จะเป็นที่ร่มนะครับทำให้ ต้นพาชีโพเดียมของเราเจริญเติบโตได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ สำหรับการปลูกพาชีโพเดียมก็ แนะนำนะครับให้ เราใช้วัสดุรองพื้นที่สามารถระบายน้ำได้ดี เพราะว่าพืชที่เป็นตระกูล กระบองเพชรนะครับ พืชหนามนะครับ ถ้าได้รับน้ำเยอะเกินไปก็อาจจะมีปัญหา เน่าตรงโคนได้นะครับ ก็ วัสดุที่เราจะ นำมารองก้นหลุมปลูกในวันนี้ ก็มีแกลบดำนะครับ ซึ่งเราจะใช้แกลบดำผสมกับ ก้นหลุมปลูกนะครับ หลุมละ 1 ถังน้ำนะครับ หลังจากเทแกลบดำลงไปเราก็จะ คลุกเคล้าแกลบดำให้เข้ากับดิน ที่รองก้นหลุมนะครับ เมื่อ คลุกเคล้า จน แกลบดำเข้ากับดินดีแล้วนะครับ เราก็จะนำต้นพาชีโพเดียมลงปลูกนะครับ หลังจากนั้นก็ กลบ หน้าหลุมนะครับ โดยนำแกลบดำอีก1ถังนะครับ มาผสมกับดินที่อยู่ ตรง ขอบหลุมนะครับ แล้วก็ เมื่อผสมเสร็จแล้วก็ นำดินนี้นะครับกบ ที่โคนต้นพาชีโพเดียมนะครับ เป็นลักษณะหลังเต่านะครับ เพื่อไม่ให้เกิด น้ำท่วมขังนะครับ เพราะว่าถ้า น้ำท่วมขังความชื้นเยอะก็จะ ทำให้โคนของต้นพาชีโพเดียม เน่าได้นะครับ ก็ไม่ยากนะครับสำหรับการปลูก ช่วงนี้ก็เป็น ช่วงต้นฤดูฝนนะครับ ก็ มีฝนตกลงมา เป็นประจำก็ไม่จำเป็นต้องรดน้ำเพราะว่า ความชื้นเพียงพอนะครับ ตอนนี้ก็ ปลูกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็มีโครงการที่จะ ปลูกไปเป็นระยะระยะนะครับ ตอนนี้ก็รอต้นกล้า อีกส่วนหนึ่งนะครับ เพื่อมาปลูกให้ครบตามจำนวนที่ เราวางแผนไว้นะครับ ก็ จะพาเพื่อนๆมาติดตามรับชม การเจริญเติบโตของพาชีโพเดียมอีกเป็นระยะนะครับ เหมือนกับต้นเบาบับนะครับ ที่เราปลูกไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับ ก็เป็นต้นไม้จากมาดากัสการ์นะครับ ก็มาดูนะครับว่าอนาคตติดตามดูว่าอนาคตนะครับ ต้นไม้ที่เราปลูกนะครับ จะสร้างทัศนียภาพ ให้เราได้สวยงาม น่าตื่นตาตื่นใจแค่ไหนนะครับ ก็มารอลุ้นมารับชมกันในอนาคต ก็ขอขอบพระคุณ ผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบนะครับ ก็ ขอกำลังใจในการกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อ เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ช่องของเรา ก็ขอกราบขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านที่อยู่รับชมจนจบคลิปครับ